วันนี้ป้าเหมียวมา holiday นะจ๊ะเนาะที่ Tenerife ถึงจะอยู่เมือง ถึงจะมา holiday ก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวกินนะคะ <laughs> ทำก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนื้ออ่าน้ำตก มีแคบหมูกินด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆวิวให้นั่งชมวิวกินก๋วยเตี๋ยวชมวิวไปด้วยนะจ๊ะดูวิวข้างหลังอ๋อ ไม่ได้ลงคลิปนานมาเที่ยวก็ไม่ได้ลงคลิปเลยไม่ได้ทำคลิปเลยนะจ๊ะ แล้วพักอยู่ที่อพาร์ตเมนต์จ้ะ Tenerife อืม อืม มีถั่วงอกมีผักบุ้งด้วยนะจ๊ะ อืม ให้เหลือใกล้เลยจ้ะอืม เห็นไหม สุดยอด กินด้วย ไปที่ไหนก็ไม่เคยขาดอาหารไทยนะจ๊ะขอบอก <laughs> กินอาหารไทยอย่างเดียว อืม อืม ขอโทษนะจ๊ะแต่งตัวไม่สุภาพเพราะว่าที่นี่ร้อนมากจ้ะ ร้อนมาก แล้วก็อพาร์ตเมนต์ไม่มีห้องแอร์ไม่มีพัดลมนะจ๊ะ คือว่าแบบร้อนสุดๆอืม อืมไม่มีอะไรมาก ให้ชมวิว ให้ชมวิวด้านหลังอืมมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวชมวิว <laughs> อยู่ระเบียงห้อง แคบหมูแคบหมูจ้ะ อืม อืม ที่นี่ร้อนแต่แมงมันเยอะ ขอโทษนะแต่งตัวไม่สุภาพ <laughs> เพราะร้อนมากจ้ะ มาทานด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ให้เพื่อนๆชมวิวไปด้วยด้านหลัง วิวสวย ติดเขาแล้วก็ติดทะเลจ้ะ อืม ร้อน อากาศก็ร้อนก๋วยเตี๋ยวก็ร้อนควันฉุยๆเลย อืม แค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย เริ่มป้าเหมียวไม่กินไม่ค่อยชอบอาหารฝรั่งเนาะ ป้าเหมียวกินแต่อาหารไทย ป้าเหมียวมานี่ป้าเหมียวก็หุงข้าวทำกับข้าวอาหารไทยทานจ้ะอืม พกมาเอง <laughs> แต่ที่นี่พอดีไปเจอร้าน ร้านจีนเนาะ เขามีข้าวขาย มีน้ำปลา มีอ่า ซอสหอยอะไรพวกนี้เนาะขาย มีลูกชิ้น มีหมูยอขาย ผักบุ้ง ถั่วงอก เออ ก็โอเค รอดไปหน่อย เดี๋ยวไปอีกที่หนึ่งก็จะพกไปเองส่วนตัว แต่ส่วนมากก๋วยเตี๋ยวพวกนี้ป้าเหมียวพกมาเองนะจ๊ะ อืม กินกับแคบหมู เดี๋ยวกินเสร็จจะถ่ายวิวรอบๆบริเวณนี้ให้ดูนะจ๊ะ วิวสวยๆรอบๆอพาร์ตเมนต์น่ะ ที่นี่ป้าเหมียวยังไม่เจอบ้านเป็นหลังเลยนะ ส่วนมากจะเป็นอพาร์ตเมนต์ หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ วิวรอบๆภูเขา เดี๋ยวอีกวันป้าเหมียวจะพาไปเดินนะคะ ไปเดินริมทะเลค่ะ เนี่ยแหละค่ะ รอบๆภูเขานะจ๊ะเนาะ ที่ป้าเหมียวอยู่อือ ที่ป้าเหมียวมา holiday นี่ค่ะวิวสวยๆบ้านเมืองเขาสะอาดมากเลยค่ะ อันนี้รอบฝั่งติดเขานะคะ เดี๋ยวก็จะมีรอบฝั่ง ติดทะเล เดี๋ยวจะป้าเหมียวจะไปถ่าย แต่ว่าที่ป้าเหมียวอยู่นี่ห่างจากทะเลเดินก็ประมาณสิบ สิบ นาทีอะค่ะ โอเคนะจ๊ะ วันนี้ป้าเหมียวก็ เอาวิวสวยๆมาให้ชมนะคะ